ยันเดฟเป็นแมว เฮ้ย
Oh my god.
มันเสียงยันเดฟไม่ใช่หรอ แล้วเราต้องหนียันเดเระ เดี๋ยวให้หญิงรีวิวไปทีละตัวแล้วกันฮะ โอ้ยโอ้ยอุ้ยอัปเดตนี้จะมีอะไรบ้าง ไปดูกันฮะ เนื้อหามีความรุนแรงมาก ห้ามทำตามเด็ดขาด เยลลี่งิ้งเมืองสุรินทร์ใครได้เห็นก็ต้องอยากกิน โคตรอร่อยเคี้ยวเพลินนุ่มลิ้น จะไปบอกแม่ว่างิ้งอยากกิน <laughs> สวัสดีฮะ เยลลี่หงิงเองฮะ ก่อนจะไปเล่นก็อย่าลืมกดไลค์กด sub กดสมัครสมาชิกให้น้องห้ะหงิงหน่อยนะ แล้วก็ขออนุญาต ช็อกโกแลตดูไบมัชเมลโล่เยลลี่กรอบมันหนึบหมึกกรุบกล้องเมาส์คีย์บอร์ด Logitech ฮ่าใครที่กำลังจะซื้อของในแอป Shopee อยู่แล้ว รบกวนเข้าแอปผ่านถุงช้อปปิ้งซ้ายล่างของคลิปนี้หน่อยนะ ซื้ออะไรก็ได้ฮะในแอปน้องห้ะหงิงก็จะได้ค่าขนมไปด้วยฮะ แน่นอนฮะวันนี้นะก็มีอัปเดตยันดีฟด้วย แล้วก็มีเล่นอะไรค่อนข้างหลากหลายอย่างนะอาจจะเป็นยังไงก็ไปดูกันเลยฮะ ก่อนจะไปอัปเดตฮะ มีคนอยากจะให้น้องห้ะหงิงอ่ะขับรถไปชนผอดิ เพราะว่าคลิปก่อนหน้านั้นอ่ะห้ะหงิงอ่ะไม่ได้ขับรถไปชนผอแล้วก็ไม่ได้เข้าห้องอินโฟจังด้วย ก็จะมาทดลองให้ดูนั่นแหละฮะปะไปกัน โอ้ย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 เตรียวเตรียวว้ายเฮ้ยโอ้ยห้ะหงิงเคยทำ challenge ล้างเผ่าพันธุ์ไปแล้วนะ โคตรเลิศอ่ะ โอ้ยขอโทษ ยายก้อยปิวห้ะหงิงจะไปหาพอออก มาแล้วพอออก ลองขับไปใกล้ๆไปชนเลย นี่ เฮ้ยเฮ้ยโอเค มันยิงเราไม่ได้ฮะ ตอนแรกนึกว่าห้ะหงิงจะโดนยิงนะ แต่ว่าเราก็ทำอะไรผอไม่ได้ฮะทุกคน นี่เห็นปะ หนอ ต่อไปไปห้องอินโฟจัง โอ้ยใครปิวน่ะ มาแล้วฮะ bye bye <laughs> ขออนุญาตไปหาอินโฟจัง มาอินโฟจัง โอเค โอ้ย โดนไล่ออกจากเกม อะไรคือการเล่นเป็นแมววะ Play as cat <laughs> มีคนอยากให้น้องห้ะหงิงเป็นแมวเป้าตัวนี้ฮะ แล้วก็กำจัดคนต่อหน้ารุ่นพี่ นี่เลย นี่ <laughs> พลังแมวเป้าไป แล้วก็ยก โอ้โหโคตรแข็งแรง <laughs> นี่น้องแงวเสก นี่ โอ้ย แมวเด้ง <laughs> เฮ้ย เอาเราไปไหนแล้ววะ แล้วทีนี้น้องแมวเสียใจฮะ โอ้ยเซนคอมไม่รักแมวนะ ใช้โหมด snap ฮะทุกคน โอ้ยเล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 ยมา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 นี่แมวคลั่ง แมวคลั่ง เฮ้ย ไปไหนแล้วน่ะ โอ้ย เราเป็นแมวฮะ คอม โอเค เฮ้ยให้หญิงขอกระทืบคนหน่อย นี่ <laughs> พลังแมวเป้า อ้อยอ้อย พอแล้ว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  TikTok ไม่ชอบ คอม สวัสดี นี่
If I can't have you,
โอ้ย <laughs> นี่อะไรพลังแมว เนี่ยเหรอฮะ อยากเห็นพลังแมวกันออก <laughs> โอ้ยไอคอมตกส้วมไม่ใช่ ตกลานน้ำพุไปแล้ว คือเฮ้ยเฮ้ยไม่ได้นะ โอ้ย ไม่โดน เฮ้ย พลังแมวเป้าห้ะหงิงจะพูดให้เหมือนเดิม อันนี้คือรายการ The Face ต้องจ้างห้ะหงิงแล้วนะ 3 2 1 มาที่อัปเดตแรกของยันเดเระใน patch ล่าสุดนี้ฮะ นี่ก็ออกมาที่ห้องอะไรอ่ะ ห้องนอนก่อนฮะ มันจะมีรูปรูปหนึ่งนะ ใช่รูปนี้ปะไม่น่าใช่ฮะ ต้องลงมาข้างล่างก่อนนะทุกคน นี่ แล้วก็จะมีรูปตรงนี้ฮะ แล้วก็จะว้าวว้าวว้าวนี่ไง รูปโจกิชิกับเรียวบาโอ้เป็นอัปเดตที่ใหญ่และว้าวมากเลยฮะ ใน patch นี้นะ โอ้หลังจากเนี้ยทุกคนจะเห็นเป็นการ acting อยู่ประมาณนิดนึงฮะไปแยกเอาเองนะว่าน้องห้ะหงิงอะลืมอัดคลิปตั้งแต่ตอนไหนฮะทุกคน ต่อไปฮะก็มีอัปเดตอีกอัปเดตหนึ่งฮะ ไปที่เมืองเลย อัปเดตที่ 2 ก็คือตรงนี้นะทุกคน มายังนี่จบแล้วปาไปโรงเรียน อัปเดตที่ 2 คือป้ายนั้นฮะ เสร็จแล้ว 2 อัปเดตก่อนจะไป <laughs> อัปเดตอันต่อไปฮะห้ะหงิงอยากจะมีอะไรเล่นให้ทุกคนดูด้วยฮะ ก็คือกดตัว X ก่อนใช้ PoseMod ฮะ มาที่ cutscene แล้วก็ Play as ยันเดเระฮะ เล่นเป็นยันเดเระดิ เฮ้ย อะไรคือเล่นเป็นยันเดเระนะนี่ก็คือกดไปเลยฮะสังเกตข้างบนสิ มันก็จะเขียนว่า play as ยันเดเระ by เจงเจงนะ F ที่ 1 เป็นมิตา F2 เป็นโมนิก้า F3 เป็นอายาโนะ F4 เป็นแอชลีย์เกรฟส์นั่นแหละฮะ ก็คือลองกด F1 ก็จะเป็นมิตริวเอ้ยคิดถึงกันเปล่า แต่ว่าน้องห้ะหงิงไม่เล่นแล้วนะมิตริวอ่ะ เพราะว่าเราเคยรีวิวไปแล้ว งั้นไปที่ F2 ดีกว่าฮะ ไอ้ใครอ่ะเขาชื่อโมนิก้าปะจำไม่ได้แล้ว <laughs> นั่นแหละฮะโมนิก้าใช่ไหมมาจากการ์ตูนเหรอให้หญิงรู้สึกว่าตัวละครเนี้ยสวยแบบสวยโคตรๆเลยอะไปที่อัปเดตต่อไปฮะ อันนี้ฮะ นี่ เวลาเราจะดูข้อมูลนักเรียนที่เราไม่รู้จักใช่ไหมปกติแล้วอ่ะเราจะต้องไปที่หน้า Info จังแล้วก็ไปเลือก Service แล้วก็ Provide Student Info ใช่ไหมฮะ แต่ตอนนี้ไม่ต้องทำแบบนั้นแล้วนะ เดี๋ยวก่อนขอพิมพ์ debug ก่อน debug เพื่อที่น้องห้ะหงิงจะได้มีแต้ม Info จังนะ แล้วก็มาที่ Student Info ปึ้ง เห็นปะเห็นตัว F ข้างล่างนี่ปะห้ะหงิงบังไหมตัว F ข้างล่างนั้นน่ะ คือเราสามารถกดตรงนี้ได้เลย แล้วก็กดตัวเห็นปะ
Wow.
เนี่ยแหละ ว้าวดีแล้วฮะที่ทำนะ มันจะได้เล่นเกมได้ไวขึ้นฮะ ขอบพระคุณพี่ยันเดฟมากเลยฮะเนาะเนี่ยปลดล็อกรัวๆเลย ตัวอะไรมันไหลมาหาเราอ่ะเฮ้ยเหม็นจะแคร์เลยเหม็นจะแคร์เลย ไอ้ดูนะ ถ้าให้หญิงกด F1 เราสลับร่างกันนี่ ห้ะหงิงกินยายมิตา เฮ้ยเดี๋ยวห้ะหงิงรีวิวไปทีละตัวแล้วกันฮะโอ๊ยโอ๊ยอุ้ยเอาอัปเดตอันต่อไปฮะยิ่งใหญ่มากเลยฮะก็คือ อ่ะต้องหาคนชื่อซูบากิก่อนคนนี้ฮะซูบากิเขามีอัปเดตอะไรบางอย่างที่มัน ดีอ่ะอันเนี้ยถือว่าเป็นเรื่องดีฮะนี่ไงซูบากินี่อัปเดตของเขาก็คือเห็นปะทุกคนเห็นกันหมดเลยใช่ไหมอัปเดตของเขาอัปเดตอะไรอ่ะ เนาะ คือผมเขาขยับได้ฮะ
Wow. Wow.
จบแล้วปะไปดูตัวต่อไปกัน <laughs> อัปเดตต่อไปฮะ ต้องไปเจอกับคนที่ชื่ออีรูกะฮะอยู่ชมรมสปอร์ตนะไหนนี่นายอีรูกะไม่รอช้าฮะไปรับชมความอัปเดตสุดอลังการที่อีรูกะกันนี่อีรูกะอีรูกะ นี่ทุกคนก็เห็นความแตกต่างอย่างชัดเจนเนาะอัปเดตตัวต่อไปฮะเซโยนี่ ว้าว เดี๋ยวห้ะหงิงจะขึ้นรูปแล้วกันฮะแล้วก็ไม่พอนะยายอาเจียก็อัปเดตเหมือนกันนี่ว้าว ทรงผมมีรายละเอียดมากขึ้นฮะแมวที่อยู่หลังหน้าต่างห้องอาจารย์จะมีเสียงร้องและมีโอกาส1 ใน 100จะได้ยินเสียงที่แบบเป็นเสียงแรทุกคนเป็นเสียงหายากฮะแป๊บแป๊บแป๊บเงี้ยวเงี้ยวเงี้ยวเดี๋ยวเงียบก่อนให้หญิงเงียบก่อนร้องดิ ร้อง อุ้ย ฮะ วีวีวีคือ เฮ้ย เยเป้าเป็นไร อันนี้คือชื่อน้องเป้านะทุกคนเป้า เป็นไรวีวีวีจ้าจ้าจ้าวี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 เอ๊ะใครน่ารักกว่าฮะ ใครน่ารักกว่า
Wee, wee, wee.
เฮ้ย
Oh my god.
มันเสียงยันเดฟไม่ใช่หรอใช่ป่ะใช่ป่ะได้ยินป่ะได้ยินป่ะทุกคนได้ยินไหมเมื่อกี้เสียงใหญ่ๆอ่ะใช่เสียงยันเดฟเสียงยันเดฟวี มันขนาดนั้นวะ <laughs> มันมากอัปเดตต่อไปฮะเกี่ยวกับยายโอซานหวยฮะต้องให้มันใส่ชุดว่ายน้ำก่อนนะสิมันจะมีอะไรว้าวๆฮะน้องห้ะหงิงก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่ามันจะว้าวขนาดไหนอ่ะวุ้ย ตื่นเต้นจังเลย <laughs> มาพอดีฮะกับน้องแอชลี่แล้วก็น้องโอซานวยชุดว่ายน้ำมีการเปลี่ยนแปลงฮะ ฮะอะไรวะ <laughs> ยันเด็บ โอ้ยวีวีวีมัวแต่ไปเล่นเสียงแมวน่ะ บ้าหรือเปล่า อัปเดตต่อไปฮะต้องใช้สิ่งนี้นะ Pickaxe จะไปขุดถ้ำหลังกำแพงนั่นแหละฮะป้าไปโรงเรียนกัน ขอเป็นยายมิติ้วมาขุดเจาะหลังโรงเรียนหน่อยละกันฮะห้ะหงิงก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะอีกแค่ 3-4 เจาะนะมาขุดบูดาะฮะ <laughs> ขุดประตูบูดาะกันนี่เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว cutscene มาแล้วเฮ้ยยายมิติวมันจะ bug ไหมเนี่ยมิติวมาเจอแวมไพร์ฮะใครจะชนะฮะเอา มิตาห้ะหงิงหายไปไหน ฟังนะฟังนะฟังนะ เรารอดูอัปเดต cutscene มันรายละเอียดดีขึ้นด้วยปะ แต่ห้ะหงิงก็เหมือนเคยเจอไปแล้วนะ นี่มั้งอัปเดต ใช่เมื่อกี้ เออ นี่อัปเดต ใช่อันนี้ก็ด้วย เนี่ยแหละอัปเดต อันนี้เรื่องจริงนะ เนี่ยอัปเดตปรบมือ อัปเดตก็คือเพิ่มเสียง ของอายาโนะฮะจริงอันนี้เรื่องจริง อัปเดตคือเพิ่มเสียงพากย์ของอายาโนะตอน นั่นแหละ นั่นแหละ <laughs> เนี่ยอันนี้ก็ด้วยเนี่ยเนี่ย ด้วย แต่ก่อนมันไม่มีใช่ปะยันเดฟเขาเขียนบอกอย่างเงี้ยฮะว่าอัปเดตเสียง ใช่ไหม ใครจำได้บ้าง แปะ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 
Look, sister.
อ่ะ ส่วนเสียงอันเนี้ยก็มีอยู่แล้วตั้งแต่แรกฮะทุกคน
She found what we were looking for, sister.
อันนี้ปกตินะหลังจากนี้ขอข้ามเลยฮะ เพราะว่าเคยเล่นไปแล้วนะเหมือนอันเนี้ยก็มีอัปเดตเพิ่มด้วยนะแต่ว่ามันน่าจะเป็น patch ก่อนหน้านี้ไม่ใช่ของ patch ล่าสุดอะฮะใช่ปะเพิ่มรายละเอียดเหรอ กับเพิ่มฉากหลังไม่รู้ดิจำไม่ได้ฮะทุกคน <laughs> อ๋อเดี๋ยวขอดูแป๊บหนึ่งฮะทุกคนห้ะหงิงรู้สึกไม่ชินตาน่ะ ขอกดข้ามแบบไวๆฮะโอ้ยตรงนี้ไม่ได้นะ TikTok ไม่ชอบนะไอชุดไอเนี้ย ชุดอันตรายฮะเร็วๆอุ้ยลอยติ้ว โอ้ยโอ้ยโอ้ย หรือเปล่าวะ โอ้ยมีไฟด้วยแม่ อันนี้ห้ะหงิงไม่เคยเห็นนะแต่ว่าไอรายละเอียดอันเนี้ยเคยมีมาแล้ว ใน patch ก่อนๆฮะแต่สำหรับ patch เนี้ยมี อายาโนะอาหานะอัปเดตต่อไปอ่ะทุกคนอ่ะน่าจะต้องกราบเท้าพี่ยันเดฟอ่ะทุกคนเพราะว่าเขาทำให้ชีวิตในเกมของเราอ่ะดีขึ้นฮะไปตอนพักกลางวันเลยฮะนี่อัปเดตใหม่อัปเดตใหม่นี่ไงนี่ไงนี่ไงนี่นี่นี่โอ้ย ว้าวอาไมกินข้าวตอนเที่ยง
Wow.
แต่ก่อนนางไม่กินข้าวนะแต่ก่อนนะนางจะมายืนสลอนป่อนอยู่ตรงเนี้ยนางจะยืนแบบว่าไม่รู้ฝีรู้แปดอะไรเลยอ่ะทุกคนแต่ตอนเนี้ยเขากินข้าวได้แล้วแต่ว่าลูกกระจอกของมันอ่ะก็ไม่กินข้าวนะเพราะว่ามันต้องทำตามคำสั่งเจ้านายไงฮะเนาะ เนี่ยยายอามายก็กินข้าวคนเดียวเชิดเลย นี่ฮะเป็นอัปเดตใหม่อามายกินข้าวแล้วเหตุผลจริงๆก็คือนางอยากให้เรากำจัด โดยการวางยาอามายได้ในตอนเที่ยง อัปเดตต่อไปฮะน้องห้ะหงิงจะต้องกำจัดใครสักคนในโรงเรียนก่อนห้ะหงิงขอกำจัดพวกยันเดเระละกันฮะ อ้อยคนอยู่เต็มเลยคนอยู่เต็มเลยห้ะหงิงรู้สึกว่าไอ้ตู้ล็อกเกอร์ตรงเนี้ยโกงสุด เอานี่ไงมันเงาแล้ว อย่าพึ่งนะอุ้ยเลยเฮ้ยห้ะหงิงเงียบเวอร์เมื่อกี้เม้มปากสุดๆเลย ฉันไม่แคร์ฉันไม่แคร์พวกเธอฉันไม่แคร์พวกเธอ เฮ้ยแต่ว่ามันจะเห็นกันเกิน 3-4 คนไม่ได้นะอ๋อตอนนี้ตำรวจจะมาแล้วฮะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย <laughs> ขวางทาง เฮ้ยโอเคนี่เทคนิคห้ะหงิงนะต้องให้มันมายืนตรงนี้เว้ยนี่เนี่ยดูนะนั่ง น่าจะเงานะมันน่าจะติดโง่นะ ติดเห็นไหม เห็นปะนี่มันติดเงาแล้วเทคนิคตู้ล็อกเกอร์ทุกคน โอเค อุ้ยเม้มปากขออนุญาตเงียบ ไว้แล้วเด้เด้เอ้ย เลิศเก็บได้แล้วฮะทั้งยายแอชลี่แล้วก็ยายมิตริวฮะแล้วทีนี้น้องห้ะหงิงอะอยากจะลองว่าถ้าเรากด F1 ล่ะเป็นมิติวได้เปล่าอ้าวก็เป็นได้นี่ <laughs> แล้วศพก็หาย อ้าวเฮ้ยแล้วยายโมนิกเฮ้ยแล้วเฮ้ยเย้ยยันเดเละมาแทนยังไงอะ แล้วยายโลนซ่ามาจากไหนอะไอ้ ชิบหายแล้วฮะยากเกินทุกคนห้ะหงิงแบบเม้มปากเวอร์อะ ติดง่าวแล้วหนึ่ง ติดง่าวสอง โอเค step นี้ step นี้ ไปด้วยอายาโนะ อายาโนะติ้วแตก โอ้ย วู้เก็บได้หมดเลยโคตรเก่งอ่ะแล้วน้องห้ะหงิงลองไอ้นี่ได้ไหมกด F2 เอ้า เหมือนเนมิสิตหายเฮ้ยตกใจเราขำฮะแต่โอเคไม่เป็นไรแล้วฮะห้ะหงิงจะปล่อยอายาโนะมันตุยแบบนี้แหละฮะห้ะหงิงก็อยากรู้เหมือนกันถ้าตัวเราตายอ่ะ เราจะเกิดมาใหม่ไหมพรุ่งนี้ อัปเดตต่อไปครับทุกคนมันจะอยู่ในฉากต่อไปนี่แหละก็คือฉากตำรวจลงนะไปดูกัน นี่ไง อ๋อโอเค <laughs> อัปเดตต่อไปก็คือตำรวจมีหน้าที่ต่างกันทุกคน ว้าวว้าวนี่เห็นปะ นี่ <laughs> นี่หน้าต่างกันฮะเด้า
No words can express
เฮ้ยนี่ไงมาแล้วฮะงาน ศพกับ
sense of loss we feel
ผู้ชาย 4 คน
as a result of this terrible
คืออะไรอ่ะ คืออะไรอ่ะเฮ้ย
tragedy.
อ๋อ เวลาเนเมซิสมันตายอ่ะ มันก็จะจัดงานศพด้วย แล้วตอนนี้เราก็กลับมาเป็นปกติฮะทุกคนเนาะแม้ว่าเราจะฆ่าตัวเองไปแล้วนะ เหลืออีกอัปเดตหนึ่งฮะในภาคของยันจังนะไหนไหนไหนไอ้บูดอ Channel อยู่ปะเนี่ย เนี่ยมาดูอัปเดตของตัวเองหน่อย คือหน้าไอ้บูดอมันโหลอะฮะห้ะหงิงก็เลยหาไม่ค่อยเจอนะ เนี่ยไม่เหมือนเซนคอมเลยเจอแล้วเนี่ยเฮ้ย นี่ไงดอ หยุดก่อน แล้วก็รับภารกิจของ นางฮะ
My students tell me she court-martial sometimes.
เร็วๆนี่อัปเดตใหม่ก็คือเงาดำๆอ่ะมันเป็นยันไอ้มันเป็นไลบารุตัวใหม่แล้วฮะจบปะไปอัปเดตต่อไปเลยปะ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 อัปเดตต่อไปฮะ ต้องมาที่ภาคเรียวบะแล้วก็ต้องไปที่ห้องเรียนของยายเรียวบะฮะ ไปที่ห้องเรียนของเรากันเถอะนี่ นี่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  มีป้ายประกาศ คนหายฮะยายซูมิเละหาย นี่โอเคจบข่าวด่วนฮะทุกคน breaking news ก็คือมีอัปเดตในระหว่างที่น้องห้ะหงิงกำลังไลฟ์นะ วันที่ 18 เนี่ย เห็นปะวันนี้เป็นตอนไลฟ์อยู่นะ แล้วเมื่อกี้ยันเดบะก็กำลังอัปเดตมาเลย แล้วทีเนี้ยน้องห้ะหงิงก็จะมาส่องฮะว่าอัปเดตมีใหม่มีอะไรบ้าง โอ้ยกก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  ลิ้นโคตรกกปาไปดูกันฮะ มาแล้วฮะ อัปเดตแรกนะใน patch ใหม่ที่มาเมื่อกี้ฮะ ก็คือนี่ไปที่ห้องนอนห้องนั่งเล่นของเราฮะมาที่ห้องนั่งเล่นของเรา ลงมาข้างล่างลงมาข้างล่างก็เจอกับรูปนี่ไง รูปมันเปลี่ยน ว้าว <laughs> คุ้มค่ามากอ่ะน้องห้ะหงิงอ่ะใช้เวลาเกือบ40 นาทีนะในการโหลดอ่ะ เพื่อมาดูรูปคู่แต่งงานโจกิชิแล้วก็เรียวบะฮะ ในชุดเขาเรียกว่าเป็น traditional Japanese น่ะโอ้ชุดวัฒนธรรมญี่ปุ่นน่ะ เนาะ จบไปหนึ่งอัปเดต ต่อไปก็ไปที่โรงเรียนกันฮะ ต่อไปฮะ เกี่ยวกับชมรมทำอาหารฮะทุกคนต้องรอให้ไปพวกชมรมทำอาหารนะมันถือจาน ที่มีคุกกี้อยู่อะฮะ รอเลยฮะง้างรอเลยง้างรอ โอเค นางถือถาดแล้ว สิ่งที่มันอัปเดตมาก็คือนี่ ตกใจดิตกใจ <laughs> ก็คือแต่ก่อนหน้านี้นางอ่ะจะวางถาดทิ้ง จะทิ้งถาดลงบนพื้นถ้าเราทำตัวน่าสงสัยอะไรอย่างเงี้ยแต่ตอนเนี้ยนางไม่ทิ้งถาดแล้ว ฮะอัปเดตต่อไปฮะ ก็คืออันนี้ฮะ นี่ รูปของซูมิเละ อะไรวะ มันบอกว่ามันเปลี่ยนรูปนะ ทุกคนย้อนคลิปดูเอานะว่ารูปมันเปลี่ยนเหรอ เขาใช้คำศัพท์ว่าถ้าโพสต์ของซูมิเละอ่ะมันดูไม่เหมาะสมสำหรับเขาเลย ในฐานะที่คนหายตัวอะไรอย่างเงี้ย ฉันก็เลยเปลี่ยนท่าโพสใหม่ไปเป็นท่าโพสนี้ฮะ อันนี้คือเป็นท่าโพสที่เหมาะสมสำหรับคนหายปะใช่ไหม ไม่รู้อ่ะ ไม่รู้อ่ะขอขอบพระคุณมากเลยฮะ ที่ติดตามกันมาจนจบแล้วก็ทนดู <laughs> กันจนถึงตอนนี้ฮะ bye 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 ฮะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยฮะ ไปแล้วฮะ bye bye ฮะ ขอบพระคุณมากฮะ สวัสดีฮะ